วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมภาคใต้และชมรมนกกรงหัวจุกสามจังหวัดภาคใต้ขอเชิญร่วมการแข่งขันนกกรงหัวจุกและนกเขาชวาเสียงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีภาพชีวิตวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ห้าหก ในงานมหกรรมที่ว่าและในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ห้าหก ชมมหกรรมแข่งขันนกเขาที่ว่าและในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ห้า ศิลปินสนเดอะสตาร์มาร่วมโชว์ตัวพร้อมมินิคอนเสิร์ตเปิดงานแถลงข่าวรับรู้รับฟังงานต่อในเวลา สิบสี่นาฬิกาพบร่วมภาคภูมิใจเป็นส่วนหนึ่งในงานยิ่งใหญ่ของชาวอำเภอจุกสามจังหวัดภาคใต้ขอเชิญรับรู้รับฟังร่วมภาคภูมิใจเป็นส่วนหนึ่งในงานยิ่งใหญ่ของชาวอำเภอรือเสาะ กีฬาจังหวัดนราธิวาสโทรศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม สอง หนึ่งแข่งขันนกกรงหัวจุกณสนามโรงเรียนบ้านยะบะ
แถลงข่าวการจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกและนกเขาชวาเสียงวันที่ แปด มีนาคมณสวนกาญจนาภิเษกเทศบาล สี่มีนาคม ห้าหก ชมมหกรรมแข่งขันนกเขาภาคใต้ขอเชิญร่วมการแข่งขันนกกรงหัวจุกและนกในงานมหกรรมแข่งขันนกกรงหัวจุกณสนามโรงเรียนบ้านยะบะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ
และลำดับจากนี้ไปนะคะ ก็เข้าสู่พิธีของการแถลงข่าวค่ะค่ะ ในลำดับจากนี้ไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณสามารถวราดิศัยนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะ ขึ้นสู่เวทีแถลงข่าว ขอกราบเรียนเชิญ
เราต้องพูดถึงหากพูดถึงเรื่องของนกเขาชวาเสียงหรือว่านกกรงหัวจุกเนี่ยไม่มีที่ไหนนะคะที่จะสู้ได้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยทีเดียวนะคะแล้วฝนมีข้อมูลนะคะได้รับทราบเมื่อสักครู่นะคะชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัคร
วริษานะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอรือเสาะนะครับท่านนายอำเภอตำรวจท่านนายกเทศมนตรี ผู้นำท้องถิ่น และก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับก็ขอขอบคุณในความร่วมมือ อยากจะเรียนกับพี่น้อง ประชาชนผ่านทางสื่อมวลชนให้ทราบนะครับว่า จังหวัด นราธิวาสของเรามีขุนเขาเรามีน้ำตก และก็เป็นเมืองชายแดน การดำรงอยู่ของจังหวัดว่านะครับที่รับได้รับมอบหมายจากรัฐบาลก็คือ เป็นเมือง ที่ส่งเสริมการค้า และการท่องเที่ยว ชายแดนที่หนึ่ง แล้วก็การท่องเที่ยว เป็นประการที่สอง นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่พี่น้องก็จะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับจังหวัดนราธิวาสนะครับ ที่มีเสียงขันอยู่เนี่ย ก็คือนกเขา นกเขาชั้นดี นกเขาที่มีชื่อเสียง นะครับก็ต้องนกเขาสร้างชื่อเสียง ให้กับพี่น้องชาวรือเสาะ แล้วก็ชาวจังหวัดนราธิวาส รวมถึงประเทศไทย มานมนานแล้วนะครับ แล้วก็ทราบว่าพี่น้องชาวอำเภอรือเสาะเนี่ยได้ เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสองดีเมืองนราธิวาส ก็คือการจัดให้มีการประกวด นกเขา และก็ศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนราธิวาสได้อย่างแน่นอนครับ เพราะพี่น้องชาวต่างประเทศของนกเขาและนกหัวจุก ของพี่น้องชาวรือเสาะ นั่นก็หมายความว่าการ และยิ่งกว่านั้นนะครับณวันนี้เนี่ยพี่น้องยังพัฒนา การผลิต สารวัฒนธรรมการ ส่งเสริม ได้พระราชทานถ้วยรางวัลมาเพื่อกิจการนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นมิ่งขวัญอันเป็นมงคลยิ่งของพวกเรานะครับ ก็
นะครับ แล้วก็ ผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับ สื่อมวลชน และพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สำหรับเนื่องมาจาก ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด เป็นหน่วยงานของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับซึ่ง มีบทบาทหน้าที่
เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและคณะ ท่านสื่อมวลชน ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานแขกผู้มีเกียรติตลอดจนถึงพี่น้องประชาชน ที่มา ร่วมรับฟังการแถลงข่าวในวันนี้ ผมเองรู้สึกยินดีกับพี่น้องชาวอำเภอรือเสาะเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับทราบจากท่านนายกจุกและนกเขาชวาเสียงขึ้นในพื้นที่อำเภอรือเสาะซึ่งห่างหายไปสิบเอ็ดปีเศษแล้วที่จัดมา ซึ่งจากเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รับทราบ ทุกท่านก็เลี้ยงนกอยู่แล้วโดยเฉพาะ นกกรงหัวจุกและ นกเขาชวาเนี่ยเป็นวิถีชีวิตที่พี่น้องเลี้ยงอยู่แล้วการเลี้ยงนี่
ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้การจังหวัดนะครับท่านรองผู้การจังหวัด ส่วนราชการที่มามีส่วนร่วม ตลอดทั้งท่านนายอำเภอและท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ที่ได้ริเริ่มให้โครงการนี้นะครับดำเนินการต่อไป เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วกระผมเองตอนนั้นยังเป็นประธานชมรมภาคใต้อยู่ นะครับก็ได้มาร่วมกับพี่น้อง ชาวชวาวงทั้งหลายที่ยังมีอยู่หลายท่านมาในวันนี้ก็ดีใจครับเห็นท่านทั้งหลาย ที่มีน้ำเสียงดีที่สุด นะครับราคาสูงที่สุด และหลายคนในประเทศนี้และต่างประเทศด้วยต้องการจะมีนกเขาชวาเสียงที่เกิดที่รือเสาะหรือที่ท่านรองผู้การจังหวัดบอกเมื่อกี้ว่าที่ตำบลลาบะยาบะ
กราบเรียน ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาส ท่านผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน และพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอรือเสาะและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งมาในวันนี้นะครับ จริงๆแล้ว ผมนะฮะกับคุณวิชัยก็คือ อยู่ด้วยกันคือนกเขานะฮะแต่วันนี้ ท่านพูดเรื่องนกเขาแล้วผมขอพูดเรื่องนกกรงหัวจุกนะครับ ผมเองก็ เลี้ยงนกทั้งสองประเภทนี้มาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ กับนกกรงหัวจุกเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิต ของประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่
นะคะแต่ที่สำคัญเราจะจัดงานกันวันไหนที่ไหนสถานที่จะเป็นอย่างไรและรายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไรต้องให้บุคคลท่านนี้เป็นคนเล่าให้ฟังค่ะคุณวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะเชิญค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ท่านสามารถวราดิศัยคณะผู้ร่วมแถลงข่าว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับและก็ที่สำคัญก็คือพี่น้องสื่อมวลชน ที่ให้ความกรุณาเดินทางมาร่วมในพิธีแถลงข่าวกิจกรรมโครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตการแข่งขันนกกรงหัวจุกและนกเขาชวาเสียงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมาร กุมารีในวันนี้นะครับ ก็คง ก่อนอื่นเนี่ยก็คงขอขอบคุณนะครับทางจังหวัดนราธิวาสโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสเป็นอย่างสูงนะครับที่มีมหกรรมการแข่งขันนกขึ้นแล้วก็ได้เลือกพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเป็นสถานที่สำหรับจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้ภาคีเครือข่ายในการจัดการแข่งขันด้วยดีพิเศษก็คือสมาคมนกเขาชวาเสียงภาคใต้ที่ได้กำหนดปฏิทินการแข่งขันซึ่งมีจำกัดในแต่ละรอบปีเนี่ยให้อำเภอรือเสาะได้ มีคิวหรือมีเวลาการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ใน การให้โอกาสนะครับกับเมืองรือเสาะซึ่งเกือบ สิบสอง ปีและตามที่ท่านนายอำเภอรือเสาะได้นำเรียนนะครับว่าเรารอความฝันที่เป็นจริงรอวันเวลา ในอดีตที่รือเสาะเคยรุ่งเรืองได้มีโอกาสกลับมาในความมีชีวิตชีวากิจกรรมวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างหนึ่งก็คือวิถีชีวิตที่ผูกพันกับนกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นความฝันที่ใกล้จะเป็นความจริงที่เราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเพราะผมเองได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการนพดลอดุลภักดีขออนุญาตที่เอ่ยนามเมื่อ
ท่านรองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะท่าน ผู้ร่วมแถลงข่าวแล้วก็บรรดาพี่ๆน้องๆชาวรือเสาะนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะซึ่งมากันอย่างคับคั่งในวันนี้ความจริงแล้วรือเสาะเนี่ยแทบไม่ต้องพูดอะไรก็ได้แทบไม่ต้องประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะว่าเป็นเมืองที่ที่มีความยิ่งใหญ่ในตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองมาตลอดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะชาวรือเสาะเองเนี่ยแหละค่ะเป็นนักประชาสัมพันธ์ชั้นดีนะคะตั้งแต่สมัยที่อยู่ยะลาอยู่ช่องสิบเอ็ดก่อนค่ะสมัยที่เป็นแม่นกพิราบแม้อิจฉาบาบาเจมจังเลย <laughs> ราคาตั้งหลายล้านนกพิราบนี่ราคาไม่กี่ตังค์เลยนะอาวิชัยนะและไม่มีใครพูดถึงเลยมีแต่คอยทำลายนะนกพิราบเนี่ยนะคะ สมัยอยู่ช่องสิบเอ็ดยะลาเนี่ยนะคะลงมาเจอท่านท่านนายกตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นนายกท่านบอกรือเสาะมีอะไรมากมายลงมาดูสินะคะ ชาวรือเสาะรู้จักประชาสัมพันธ์ตัวเองระหว่างยะลากับนราธิวาส เพราะฉะนั้นทีมงานของเราก็จะมาลงรือเสาะเป็นว่าเล่นนะคะเรื่องราวของรือเสาะก็ถูกนำเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องฝนนะคะชอบมารือเสาะเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเรามีเรื่องราวมีข่าวคราวที่จะนำเสนอมากมายนะคะอยากให้ท่านปรบมือให้กับชาวรือเสาะหน่อยค่ะ นะคะ
เริ่ม
เตรียมอะไรมาบ้าง
เริ่มต้นก่อนนะครับผม เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องนกเลยครับ
อ้าวแล้วค่ะ
ครับ
แล้วใครเชิญมาคะเนี่ย
แต่ผมมาวันนี้เนี่ยผมมาวันนี้เนี่ยเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ พูดง่ายว่าเฉพาะนราธิวาสผมไปมาเกือบทุกอำเภอแล้วครับคือ
อืมค่ะ
ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานการณ์ แต่ผมผมคิดว่าผมมาแล้วผมสามารถเห็นรอยยิ้มผมมาแล้วผมสามารถมีกำลังใจที่จะได้ร้องเพลงต่อมาแล้วมาเจอน้ำใจมาเจอความน่ารักนะครับอย่างที่ เมื่อ
พระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในโครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ห้าหก ชมมหกรรมแข่งขันนกเขาชวาเสียงณ ทีวีพัดลมจักรยานเสือภูเขาและอีกมากมายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสโทร ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง
ด้วยบางคนบอกพี่สนธยาชิดมณีอาจจะไม่คุ้นนะคะเดี๋ยวยังไงร่วมกันฟังภาพถ่ายร่วมกันเป็นระยะระยะด้วยตรงนี้นะคะเอาละค่ะในส่วนของภาพประวัติศาสตร์นะคะของ ชักรอกนะคะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
การจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกและนกเขาชวาเสียงวันที่ แปด มีนาคมณ สวนกาญจนาภิเษกเทศบาลรือ
สมบูรณ์แบบกันจริงๆสำหรับการผลิตมามากมายหลากหลายจากทุกหน่วยงานด้วยรวมทั้งในการจัดงาน
ก็ถึงเพราะ แค่อยากได้ยินเสียงถึงโทรมา เวลาอยู่ดนตรีไม่เอื้ออำนวยครับ ฝากไปกับลมกับฝนกับฟ้ามันช้าเกินไป อยากคิดแล้วถึงทันใด หัวใจมันสั่งให้โทรพี่วิชัยครับแบบนี้นกเขาใหญ่หรือเล็กครับ เล็ก ของใจคนเหงา มันมากกว่านับดวงดาวคูณด้วยเงาเธอน่าจะรู้ ยิ่งคิดยิ่งไกลกรุงเทพหรือเสาะห่างหลายกิโล ยิ่งไกลยิ่งใจปลือโช อยากเห็นหน้าทุกนาที ความคิดถึง กำลังเดินทางป่ามาหาคนดีคิดถึงพี่ บางไม้ช่วยรับสายกัน อยากได้ยินสักคำว่ารักแม่พอบอกว่านกเขาใหญ่นั่งใกล้เลย คำนี้ที่ไรเติมต่อใจให้ไปต่อฝันน้ำหาจ้างมาเองฮะเนี่ย ไกลก็ไม่ไกลใจใกล้ด้วยใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน ขอเพียงได้ยินเสียงเธอ ให้ไปต่อฝันนี่แหละรุ่นนี้แหละรุ่นเดียวกัน ครับถ้าเป็นมวยแล้วถูกคู่เลยรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน ขอเพียงได้ยินเสียงเธอ เป็นมวยแล้วถูกคู่จริงๆนะ ถ้าเกิดเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นรถ อ๋อขอบคุณครับท่านรองผู้ว่านะครับ ขอบคุณครับอันนี้ประธานงานแต่งงานนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับเอาถ่ายรูปหน่อยครับ ขอบคุณครับท่านนายก โลกใบเงาเงาของคนโสดท่ามกลางนกจะบินเลยครับในคราวโศกมีใครบ้างไหมมองเห็นใจใสสนเขาครับ เต้นยาวๆได้ไหมให้เขาครับ กันหมด ไปเงาเงาครับมีแต่ฉันคนเดียวที่ยังโสดโปรดให้มารักฉันที่ได้ไหมยอมยกใจให้หมด บางที่ดินรักสักหนึ่งคน อยากไปให้พ้นคำว่าเป็นคนโสด ดอกจันรักสักคนได้ไหมให้ไปไหน หมด โลกไปเงา